สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2568 กองกำลังบูรพาได้เข้าควบคุมตัวเจรัตอดีตภรรยากำนันลี ผู้มีอิทธิพลชาวกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจานอำเภอตาพระยา เหตุพบพฤติกรรมเข้าข่ายเป็นไส้ศึก สงสัยส่งข่าวสารทหารไทยไปยังกองกำลังฝั่งกัมพูชา เจ้าหน้าที่ได้ยึดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดเพื่อนำไปวิเคราะห์เส้นทางการติดต่ออย่างละเอียด เจรัตชื่อจริงนางทองรัตน์กันหาอายุ 63 ปี ที่อยู่ปัจจุบันตามบัตรประชาชนอยู่บ้านหนองจาน ตรวจพบขบวนการสอดแนมเคลื่อนไหวในหลายจังหวัด ในช่วง 8-9 ธันวาคม 2568 กอรมนร่วมกับหน่วยทหารในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตรวจพบการเคลื่อนไหวของบุคคลต้องสงสัยจำนวนมากในพื้นที่ใกล้เขตปฏิบัติการชายแดน โดยมีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยว่าเป็นสายข่าวเขมร ทั้งในจังหวัดอุบลราชธานีและสุรินทร์รวมหลายราย ข้อมูลเบื้องต้นพบว่าบุคคลเหล่านี้เดินทางเข้าพื้นที่ในลักษณะไม่ชัดเจน บางรายครอบครองโทรศัพท์จำนวนหลายเครื่อง หรือพกพาสิ่งของจากฝั่งกัมพูชาโดยไม่สามารถอธิบายที่มาได้ คาดว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งข้อมูลตำแหน่งทหารไทยหรือเส้นทางเสริมกำลัง คำสั่งเคอร์ฟิวที่จังหวัดสระแก้วซึ่งเริ่มใช้ในค่ำวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาถูกระบุว่ามีเป้าหมายเพื่อตัดเส้นทางการแทรกซึมของเครือข่ายสายลับกัมพูชา เฉพาะในจุดพื้นที่อรัญญประเทศตาพระยาคลองหาดและตลอดแนวป่าเขาสลักพระเขาตางอกซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของกองกำลังไทย ฝ่ายความมั่นคงชี้ว่ามีสัญญาณว่าผู้สอดแนมอาจแฝงตัวเข้ามาในรูปแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในพื้นที่ใช้โอกาสในเวลากลางคืนในการติดตามความเคลื่อนไหวของทหารรวมถึงภาพถ่ายในตำแหน่งยุทโธปกรณ์และเส้นทางลำเลียงกำลัง หน่วยข่าวด้านความมั่นคงระบุว่าความเคลื่อนไหวที่พบในพื้นที่ชายแดนช่วงนี้มีลักษณะชัดเจนของการขยายเครือข่ายสอดแนมแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลักได้แก่ผู้ที่เข้ามาสำรวจใกล้ฐานทหารและสังเกตการเคลื่อนกำลังอย่างผิดสังเกตบุคคลที่ครอบครองอุปกรณ์สื่อสารจำนวนมากอาจใช้เพื่อส่งต่อข้อมูลแบบบางส่วน แรงงานต่างด้าวที่ไม่มีเส้นทางเดินชัดเจนบางรายยอมรับว่ามีคนว่าจ้างให้เดินสำรวจพื้นที่เป้าหมายทุกกรณีถูกนำเข้าสู่กระบวนการสอบสวนภายใต้กฎหมายความมั่นคง พลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เลขาธิการกอรมนสั่งการให้หน่วยทหารทุกกองร้อยลาดตระเวนในพื้นที่ฝั่งสระแก้วบุรีรัมย์สุรินทร์เพิ่มระดับเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงกำชับให้ประสานงานใกล้ชิดกับฝ่ายปกครองและตำรวจป้องกันไม่ให้ข้อมูลลับทางทหารถูกส่งออกไปยังฝ่ายตรงข้าม เจ้าหน้าที่ประเมินว่าการตรวจพบหลายเหตุการณ์ในช่วงเวลากระชั้นชิดสะท้อนถึงการเร่งเก็บข้อมูลของกองกำลังฝั่งกัมพูชาที่กำลังประจำกำลังในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามชายแดนกับไทย ทั้งนี้ขอความร่วมมือประชาชนแจ้งเบาะแสหากพบความเคลื่อนไหวผิดปกติ โดยพบบุคคลแปลกหน้าที่มีพฤติกรรมถ่ายภาพหรือเดินสำรวจพื้นที่หวงห้ามยานพาหนะที่ปรากฏในพื้นที่ผิดเวลาหรือทะเบียนไม่ตรงเขตการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับทหารจุดตั้งด่านหรือเส้นทางยุทธศาสตร์ผู้ที่พยายามเข้าพื้นที่ทหารหรือแนวปฏิบัติโดยไม่มีเหตุผล